นี่นะคะ เขาก็จะทำของขายกัน เธอเดินดูก่อน ค่ะ นี่
เออในตัวถ่ายดิถ่ายรูป ยืนตรงกลางมาเดี๋ยวถ่าย
ก็ถ่ายเป็นวิดีโออยู่ <laughs> เดี๋ยวเดินกลับมาซื้อ เดี๋ยวกลับมาถ่ายรูปเหมียว
แต่ก่อนไม่ที่ว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ ก่อนจะเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่ว่าตรงนู้นนะเขาตั้งรกรากอยู่นานแล้ว ครับฝั่งนู้นครับแล้วก็ไม่โดนไฟไหม้ ครับผม
เรื่อง50คนละ50
เดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ทุกคน
ไม่ได้หรอก
ใครไม่ได้ อุ๊ย ก๊อฟใจร้าย ก๊อฟจะไม่ซื้อให้เพื่อนๆ
เก่า
จำไว้ จำคำนี้ไว้
นี่นกอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยนก
มานะ
ต้นปาล์มมันจะเป็นต้นปาล์มอยู่ด้านบนดีกว่า
เล่นมุกปะเนี่ย
เอามากั้นเป็นนั่นเป็นฝาผนัง แล้วก็หลังคา เขาพูดไทยได้เขา
โอ้ยหน้าหล่อ
เฮ้ย
พูดภาษามาแกนได้
จังเลย
โอ้ย
ทำไมหนูหล่อจังเลยฮะ
วันนี้ นายแบบนุชมาด้วยเหรอ
เอ๊ะ
โอ้ยตายแล้ว โป๊มากเลย เดี๋ยวไม่ถึงวีบอยง่ายมาเอาสาวๆจะไปถ่ายรูปวีบอยมาเลยตามมา
ถ่ายรูปไหม เฮ้ยมีแบ็คโฮด้วย
เดินถ่ายไป เออเอาเปล่าเอากลับบ้านเปล่า
เท่าไหร่ล่ะครับ
เอ้ย เอาเปล่า
เดี๋ยวเดินกลับมา เดินไปเรื่อยๆก่อนเราอ่ะ
ซื้อ อุ้ย อันนี้เลย อันนี้ถูกใจ
หา
อันนี้เลย
เล็งไว้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวกลับมา ซื้อเอาไว้เองหรือจะ
ใส่เองด้วย แล้วก็ฝากป่านเฟลลี่ แนน
ใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะตังค์มัน
ได้
3,000นะเอาให้หมดเลย
<laughs>
เหมา เหมา พูดไทยได้ไหมอ่ะ
พูดได้สิ เขาพูดได้ทุกคน
เมื่อกี้เขาไม่ได้พูดไทยนะ
เขามีภาษามาลายูเป็นของเขาเองหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่